สวัสดี FC ทุกทุกคนเนาะ FC ใหม่ FC เก่า ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศที่เขามารับชมช่องเซียนซาอุพาโศกเนาะ เข้ามาเด้อ FC บัดเข้ามาเด้อ ไปลงทุนฮานอยเม็ดเดียว เอาฟันที่ 8 เนาะ ระวังเด้อที่ไปออกตัวรองดิ เป็นไปได้เบิดหลายที่เอ้ยได้มันก็เป็นไปได้เบิดนั่นละ ก็ไปจริงใจครับมันคักไหล เอาเฮ็ดขึ้นมาเฮ็ดเป็นแนวทางซื่อดิ พอได้ม่วน เบิ่งดีๆ บางครั้งที่เจาะไว้มันก็บ่เข้าเด้ มันไปเข้าโตเฮาบ่ขีดเส้นพุ้นเด้ ก็เฮ็ดไปตามสูตรเด้อ FC เด้อ ไปตามสูตรมันเด้ เลขมันเฮ็ดไปตามสูตรเนาะ เมื่อมันออกแต่ละมื้อมันบ่คือกันแหละ เฮาก็ไปตามมันนี่แหละ มันมาที่เฮาก็ไปตามมันแหละ มันก็สิได้ FC มักก็จัด ขัดกะผ่านเนาะ FC ท่านที่มักที่ชอบก็เข้ามา คิวอาร์โค้ดไลน์ก็ส่งให้แล้ว คือว่านั่นล่ะ ของเซียนซาอุ แนวทางหวยเซียนซาอุนั่นล่ะ พิมพ์เข้ามาโลด คิวอาร์โค้ดก็อยู่หั่นละ ยิงเข้ามาโลด พิมพ์คำว่าแนวทางหวยเซียนซาอุ เท่านั้นจบ ผู้ที่เข้ามาทางไลน์ เราเซียนซาอุสิผ่อนลง เพราะว่ายูทูบสิบ่อยากลงแล้ว มันจั่งใดล่ะ FC มันออกไปหลายหวยเซียนซาอุ คนหนึ่งไปหลายโพด เฮาก็สิสงวนลิขสิทธิ์เฮานี่ละ บ่มีรายรับรายได้รายจ่ายหยังเนาะ เดิกเดือนเที่ยงคืนเด้ซาอุเฮ็ดนี่ ว่ามันธรรมดาเด้พี่ บ่ได้หลับได้นอนคือกันเด้ คันสิเซาว่าอยากให้เฮ็ด FC ก็ได้ เฮ็ดมาแน่น่าไอ้คุณสุนีนั่นเซียนซาอุสิซื้อคำโบสมาสิซื้อให้ โอ้ เอาเบิดเวลาแล้ว FC โชคดีเด้อบัดที่เนี่ย เฮาเว้านัวหัวม่วนกันไปนี่ละ เว้ากันแบบลูกทุ่งรถไปเอาง่ายๆอีสานบ้านเฮา บางครั้งมันก็สิมีคำแขกออกแล้วไม่ได้ขอโทษขออภัยเด้อ FC เด้อ เอามื้ออื่นขอให้ FC เฮาเฮงๆรวยๆฮานอยเม็ดเดียว เดือนวันที่ 8เนาะ ก็จอไว้นั่นละก็มี2ตัวที่ว่า ล่องคือว่าตัวล่องเนาะ โชคดีครับผม